รู้ด้วยก็ไม่รู้ว่าดูอะไร
อาคารดาราศาสตร์
เออดาวอยู่ไหนวะ
เออจะเห็นดาว
เปิดปุ๊บเห็นดาววิวบอก
ไปยืนกลางแดดแป๊บนึงดาวเต็มหัว
โว้ อืม
อืม
ด้านนี้เหรอ
ทะเลเนี่ยสวยมาก
มืดมาก โลกมืด ถ่ายไว้ ตรงนั้นใช่ไหมสีฟ้าฟ้า ใช่ไหมวิว
ยังไง
นั่น
ฟ้าไม่เห็นแล้วอะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
อะไร
นี่หอดูดาวใช่ไหมวิว
ทัชมา
ทัชมาฮาลแห่งประจวบคีรีขันธ์ เฮ้ยน้ำตรงนี้น่าเล่นมากเลยคลื่นแรงอ่ะ ดูดิ
ซัดใต้
แรงแบบเนี้ย
สวยซัดมาแล้วก็ปลิวไปเลย
อืม คลื่นแรงมากอ่ะ
ดูลึกอะ
ดูแล้วใช่ไหมนี่กลับ เฮ้ยนั่นไอริวชอบเล่นไอเนี้ยไอเนี้ย
น้ำหมด
อืมร้องให้เราพาขึ้นที่ทูปะเตมีอ่ะ สิบรอบ
เล่นได้ยังไหมเนี่ยปิดแล้ว
เปิดวันวันท่องเที่ยว
อ๋อ
หลังหลัง
เดี๋ยวค่อยมางานวันเด็กปีหน้าดีกว่า เฮ้ย ไดโนเสาร์
นี่ไงตัวใหญ่หน้าเขา
ไหน ป้ากระเป๋า
ตัวใหญ่หน้าเขา
ผีเสื้อ
จำลอง
จำลองไงตัวเท่านี้เลย
จำลองสีเมือง
มาไง
ไปนู่นแหละ อย่าเพิ่งกลับกรุงเทพนะ อยู่นี่ก่อน แค่เห็นทะเลก็ได้บรรยากาศ
ดาว เนปจูน พลูโต นี่อะไรเอ่ย
เอกพาบิวมาสวีทที่นี่บ่อยๆแรกๆจีบ บิวดูนั่นสิตัวเอง
เรา
เออ
ไม่ชอบหรอกเนี่ย ไม่เสียตังค์
วิวเห็นบ่อยแล้วทะเล
มันไม่รับตาคน
โอ้ต้องไปหาดอะไรนะ มาฆ่าอะไรอยู่ ยังกับพามาฆ่าหันศพไม่มีคนเลย
รับตาคนดีไงบอกเด็กชอบ
ทางเข้าก็อื้อหือ
ไอ้บอลบอกหาดแม่ตัวอีก
มีแต่ ป่าแล้วไปถึงไม่มีคนเลยมีแต่หาดอย่างนี้แหละต้นไม้
อ๋อนี่ผีเสื้อเหรอ
อยู่ข้างในนู่นป่า
อ๋อ
ไปไปเรื่อย
ผีเสื้อต้องอยู่ในป่า
แสดงว่าหนอนเยอะ
มีตู้อะไร เออนอนเยอะใช่
น้ำที่ตู้สีเขียว
ตู้อบผีเสื้อ
โอ้เต็มต้นเลย
อะไรกิ๊ก
ที่บอกนะลูกว่า แวะกิน
แหม
อ่ารู้เลยว่ามาจากไหน
โอ้ยนี่สวนผีเสื้อ
สวนผีเสื้อหรือ สวนผีเสื้อหรือรีสอร์ท
สวนผี
นั่นเป็นหลัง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 
สนกใจนะ
สวนนก
ไหนมีเสื้อ
ชัยนาท ตลาดน้ำอ่างทอง
เดินเข้าไปนะแล้วก็อยู่นู้นอ่ะ